สวัสดีทุกคนนะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยตู้แทโอกับตู้กล้าหาญที่เป็น pick rate up เนี่ยมันใกล้จะหมดแล้วนะครับเหลือประมาณ 4 วันเท่านั้นเอง ก็คลิปนี้ผมจะมาแนะนำกันนะครับว่าใครบ้างที่ควรเปิดตัวพวกนี้เก็บไว้นะครับ แล้วก็ใครบ้างที่แบบควรแบบบางคนไม่ควรเปิด บางคนควรเปิดนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ฟังกันในคลิปนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับ แล้วถ้าคุณกำลังหาร้านเติมเกม Seven Knights Re:BIRTH อยู่แล้วก็ไปเติมกันได้เลยนะครับ ที่ร้าน YADA Game Center นะครับ ถูกกว่าเติมเองปลอดภัย 100% แน่นอนนะครับ ผมเติมไปเยอะมากๆแล้วนะครับ ก็ไปจัดกันได้กันนะครับ ตอนเติมก็ฝากบอกว่ามาจากช่องผมด้วยนะครับ โอเคครับ ก็แทโอกับกล้าหาญนะครับ ที่เป็น 2 ตู้ pick rate เนาะจริงๆรวมมิโฮะด้วยนะครับผมขอพูดเป็นถึง 3 ตู้นี้เลยแล้วกันเนาะแบบทีเดียวเลย ก็แทโอเนี่ยเป็นตัวละครที่เก่งมากแบบว่า skill มันแบกมากนะครับ ในเรื่องการผ่านด่าน การฟาร์ม การ arena ช่วงต้นเกมเนี่ยแทโอเรียกว่าเก่งมากๆเลยนะครับ เรียกว่าถ้าคุณมีมันคุณจะสบายมากๆในช่วงต้นเกมนะครับ ซึ่งก็เป็นปกติแหละของเกมกาชาที่เปิดใหม่ๆ เขาก็จะมีพวกตัวละครที่แบบ ถ้าคุณมีแล้วคุณจะเล่นง่ายมาให้เรานะครับ ซึ่งก็เป็นตัวนี้นั่นเองนะครับ ส่วนกล้าหาญเนี่ยกล้าหาญนี่เรียกว่าเป็นชาวไร่ได้เลยนะครับ คนไทยหัวใจชาวไร่นะครับ ก็เป็นตัวที่เกิดมาเพื่อฟาร์ม ย้ำว่าฟาร์มนะครับ คือโอเคมันเอาไปเล่น arena ได้ไหม มันก็พอได้แหละ แต่มันพอได้แหละในช่วงต้นเกมนะครับ แต่ว่าพอไปถึงช่วงกลางเกมแล้วเนี่ย พอเกมมันผ่านไป 1 เดือน 2 เดือนแล้วเนี่ย กล้าหาญจะแทบหมดบทบาทในด้านการ PVP เลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้หน้าที่เดียวของกล้าหาญที่ทำได้คือด้านการฟาร์ม รวมถึงด้านการผ่านด่านเนี่ยก็ใช้การผ่านด่านช่วงต้นได้ การลงหอก็พอจะใช้ได้ในช่วงชั้นต้นๆ แต่พอไปช่วงชั้นท้ายๆแบบชั้น 150 บวกอะไรเงี้ย กล้าหาญก็จะใช้ยากขึ้นเยอะมากๆแล้วนะครับ เพราะงั้นณปัจจุบันอ่ะในช่วงที่ผมเล่นแล้วกันนะ ก็แบบผมแบบหอแบบร้อยแบบชั้นแบบ170 บวก ฝันร้ายชั้นแบบฝันร้ายด่าน7บวกอะไรเงี้ย ก็กล้าหาญเนี่ยเรียกว่าเป็นตัวละครที่ไม่ค่อยเห็นคนใช้แล้วนะครับ เพราะว่ามัน skill มันมีแค่ skill AOE อ่ะมันไม่ได้มีด้านอื่นเลยนะครับ ก็ตอนนี้หน้าที่เดียวของกล้าหาญที่จะมีก็คือใช้ฟาร์มฝันร้ายเท่านั้น ซึ่งถ้าคุณทำ C0 มามันฟาร์มได้เลย ซึ่งมันดีกว่าแทโอ แทโอเนี่ยต้องทำ C2 ถึงจะไปฟาร์มได้นะครับ เพราะงั้นกล้าหาญเลยเป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการที่คุณจะไปฟาร์มฝันร้าย เพราะว่าในการฟาร์มด่านฝันร้ายเนี่ยมันต้องใช้ตัวละครทั้งหมด 2 ทีมนะครับ ส่วนมิโฮะเนี่ยเป็นตัวละครที่ทำหน้าที่อื่นแทบไม่ได้เลย เหมือนคล้ายๆกับกล้าหาญแต่ว่ามิโฮะจะไปอยู่ในด้านการตีปราสาทกิวแทนนะครับ นี่ตีปราสาทกิวตรงนี้นะครับนี่สงครามชิงปราสาท มิโฮะจะได้ใช้ในทีมที่แบบไปตีประมาณวันจันทร์อังคารพุธอะไรพวกนี้มิโฮะจะได้ใช้นะครับ รวมถึงอาทิตย์ด้วยมั้งที่มิโฮะจะได้เล่นนะครับ ก็จะได้ใช้ประมาณ 4 วันในคอนเทนต์นี้เท่านั้นนะตอนนี้นะครับ ส่วนกล้าหาญก็อย่างที่บอกไปก็คือใช้ในการฟาร์มฝันร้ายเนาะ เนี่ยการฟาร์มฝันร้ายเนี่ยมันจะต้องใช้ตัวละครทั้งหมด2ทีมนะครับ ก็คือพอจบทีม1ก็ไปทีม2ซึ่งปกติแล้วเนี่ยเราจะเอา1ตัวมาเป็นตัวแบกแล้วก็เอามาฟาร์มตัวเด็กอย่างนี้นะครับ ซึ่ง
ข้ามองเห็น
ถ้าคุณมีต้องบอกว่าผมจะให้
ความตายของเจ้า
choice คุณละกันว่า คือมีคนมาถามผมมาเยอะแหละว่าเอ้ยเปิดกล้าหาญเก็บไว้ดีไหมหรือว่าทำตัวอื่นดีนะครับ ตอนนี้ choice ในการฟาร์มฝันร้ายเนี่ยแบบไม่ว่าจะเป็น 1-1 6-1 อะไรพวกนี้ มันจะมีอยู่ประมาณ 3-4 choice นะครับ choice แรกแน่นอนคือแทโอนะครับ แทโอเป็นตัวฟาร์มที่ดีมากๆเลยนะครับเพราะว่ามันมี skill หมู่ มันมี skill 5 เป้าถึง2 skill ทำให้มันฟาร์มง่ายมากนะครับและมันมี skill ตายเกิดด้วยพอมันตายเกิดมามันรี skill ใหม่นะครับ พอมันรี skill ใหม่มันเก่งมากๆแต่ว่าต้อง C2 นะเพราะงั้นผมเลยบอกว่าแทโอเนี่ยถ้าคุณจะเอามาฟาร์มเอามาทำเล่นทุกอย่างเลยแทโอควรต้อง C2 อย่างต่ำยิ่งถ้าคุณเป็นสายฟรีเนี่ยคุณต้องมีแทโอ C2 นะครับส่วนถ้าเป็นสายเติมก็ C6 ไปเลยก็ได้นะครับมันจะเก่งขึ้นเยอะ แล้วก็ส่วนกล้าหาญเนี่ยทำ C0 ก็พอแล้วนะครับ ยกเว้นว่าถ้าคุณจะคิดไปถึงการฟาร์มฝันร้ายแบบด่าน11บวกเนี่ยกล้าหาญต้องเป็น C6 นะครับแล้วก็ต้องทำของแน่นเหมือนกันกล้าหาญต้องทำคีร้อยนะครับต้องทำคีร้อยเลยแล้วก็ คีร้อยของแน่นๆแล้วก็ up skill ด้วยถึงฟาร์มได้นะครับก็ต้องลงทุนกับระดับหนึ่งเพื่อการฟาร์มนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดคุณแบบพอเติมได้ระดับหนึ่งล่ะ ผมจะแนะนำเป็นคู่นี้นะครับถ้าคุณพอจะเติมได้ระดับหนึ่งเติมหายอนฮีให้ได้ C2 นะครับ หรือยอนฮี C0 ก็ได้แต่ถ้ายอนฮี C0 เนี่ยของต้องแน่นนิดนึงคีคุณต้องอัดมาเต็มๆเลย คุณต้องอัดคีร้อยคุณต้องอัดคี dam เยอะๆคุณต้องอัด flat damage เยอะๆนะครับแล้วคุณจะฟาร์มได้แล้วก็ up skill ด้วยนะครับ แต่ถ้าคุณทำยอนฮีได้ C2 เนี่ยทุกอย่างคุณจะจบ เนี่ยอันนี้คือคู่ combo นะถ้าคุณเกิดว่าคุณมีแทโอ C2 ยอนฮี C2 อันนี้คือครบจบทุก combo นะครับคุณใช้คู่นี้ในการฟาร์มได้เลยคุณพอยอนฮี C2 เนี่ย skill ของยอนฮีเนี่ยเขาจะมีหลับด้วยนะครับ ซึ่งการตีปกติเนี่ยมันจะตีกระจายเนาะ ก็ทำให้ยอนฮีสามารถตีมอนกระจายแล้วก็หลับได้ด้วยนะครับมันจะตีเพิ่มเป็น2เป้านะถ้าคุณ C2 นะครับ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือเฟิงเยี่ยนนะครับเฟิงเยี่ยนเนี่ยใช้ฟาร์มได้เหมือนกันแต่ว่าก็ต้องแบบ C6 อย่างต่ำแบบ C6 C2 เลย นะครับซึ่ง ถ้าคุณเป็นสายฟรีผมคิดว่าคุณก็คงอาจจะไม่ได้เปิดตู้จนได้เฟิงเยี่ยนมาเยอะขนาดนั้นนะครับแต่ถ้าเป็นสายเติมก็คงมียอนฮีใช้อยู่ดี ก็เอาไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกแล้วกันนะครับเผื่อแบบคุณเล่นมาเรื่อยๆแบบเฟิงเยี่ยนออกมาเยอะมากเลยว่ะ C6 แล้วอะไรเงี้ยก็ใช้ในการฟาร์มคู่กับแทโอได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าของก็ใช้แน่นเหมือนกันเรียกว่าแทโอกับกล้าหาญเฟิงเยี่ยนเนี่ยใช้ของคล้ายๆกันคือเน้นทำ cri ร้อยนะครับ ของมันจะใช้ตามแบบนี้เลยก็คือเน้น cri ร้อยให้ได้ ส่วนแทโอของผมเนี่ยอาจจะแปลกใจว่าทำไมพี่ใส่เซตนี้ล่ะไหนพี่บอกใส่เหมือนกัน อันนี้แทโอผมมัน C6 แล้วนะครับแทโอ C6 เนี่ยมันได้คีร้อยเลยจาก skill มันนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปทำของคีเพราะงั้นมันเลยสามารถไปทำของ damage ชิ้นอื่นได้นะ ส่วนตัวอื่นเนี่ยก็ต้องทำคีร้อยนะครับส่วนเย็นคีร้อยส่วน อ่ะยอนฮีก็ต้องทำคีร้อยเหมือนกัน แต่แค่เปลี่ยนจากลูกตุ้มเป็นสมุดนะครับ แต่ต้องเน้นคีร้อยเหมือนกัน ก็ ต้องบอกว่าอ่ะถ้าคือตู้มันจะหมดเวลาแล้วอ่ะก็ อันนี้ผมแนะนำนะครับ ถ้าเกิดคุณยังไม่มีแทโอ C6 แล้วคุณเป็นสายฟรี คุณเอ้ยไม่ใช่แทโอ C6 สิต้องบอกว่า ถ้าคุณยังไม่มีแทโอ C2 แล้วคุณเป็นสายฟรี คุณเอาแทโอให้ C2 ก่อนนะครับ ส่วนถ้าแทโอคุณ C2 แล้ว แต่คุณยังไม่มียอนฮี ให้คุณเปิดกล้าหาญ C0 เก็บเอาไว้ 1 ตัวนะครับ เก็บเอาไว้ก่อน เพื่อเอาไว้ใช้ฟาร์ม แต่ถ้าคุณมียอนฮี C2 แล้วคุณไม่ต้องเอากล้าหาญคุณเอาแค่แทโอ อาจจะแบบถ้าแทโอ C2 อยู่แล้ว แล้วคุณมียอนฮี C2 ด้วย อาจจะพิจารณาเอาเป็นแทโอ C6 ไปเลย เพราะว่ามันจะทำให้คุณฟาร์มได้ระยะยาวแบบดีขึ้นเยอะนะครับ เรียกว่าฟาร์มไวขึ้นด้วย แล้วก็ในด่านหลังๆ ก็จะฟาร์มได้ง่ายขึ้นทำของง่ายขึ้นด้วยนะครับ ก็จะแนะนำประมาณนี้ละกัน ยังไงก็ไปเปิดกันได้นะครับ มันใกล้หมดเวลาแล้วนะครับ ตู้พวกนี้ ซึ่งตู้พวกนี้คุ้มมาก มันเป็นตัวฟาร์มที่คุ้มมากๆ เพราะถ้าคุณมียอนฮี แต่คุณไม่มีแทโอ คุณก็ฟาร์มยากนะครับ คุณมีแทโอ แต่คุณไม่มียอนฮีไม่มีกล้าหาญคุณก็ยังฟาร์มฝันร้ายไม่ได้ แล้วก็การฟาร์มฝันร้ายเนี่ยข้อดีก็คือมันมีโอกาส drop ประดับนะครับ ซึ่งประดับเนี่ยมันจะช่วยทำให้คุณ ID คุณเติบโตขึ้นมากนะ คือมีคนถามผมมาเหมือนกันว่า เฮ้ยเราถ้าผมฟาร์มฝันร้ายไม่ได้เนี่ย ผมแบบ ผมไปฟาร์มด่านธรรมดาดีไหม คือมันฟาร์มได้นะด่านธรรมดามันฟาร์มได้ ruby เหมือนกันได้ EXP ได้ฟาร์มเด็กเหมือนกัน แต่ว่าสิ่งที่คุณจะหายไปก็คือคุณจะขาดประดับพวกนี้นะครับ ซึ่งประดับพวกนี้มันทำให้คุณเล่นง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับ ตัวละครคุณจะเก่งขึ้น มีสถานะมากขึ้น arena ที่คุณจะดีขึ้น การผ่านหอนี่ก็จะดีขึ้นจากการที่คุณมีพวกประดับพวกนี้ด้วยนะครับ ก็แนะนำว่าให้ไปฟาร์มฝันร้ายกัน ส่วนคำถามสุดท้ายก็คือ อันนี้มีคนถามเหมือนกันว่า ถ้าเกิดผม พาเด็กผ่านไม่ได้ทั้งหมดล่ะ แบบเช่นผมเอาตัวแบกไป2ตัวแล้วแบบเอาเด็กไปที่เหลือแบบ2ตัว3ตัวอะไรเงี้ยมันได้ไหมมันคุ้มไหม ต้องบอกว่าการฟาร์มฝันร้ายเนี่ย ถ้าเกิดคุณไม่สามารถแบกเด็กได้หมด อย่าฟาร์มนะครับ คุณจะขาดทุนเยอะมาก คุณต้องมีแค่ตัวแบก1ตัวต่อ1ทีมเท่านั้น ทีมหนึ่งมีตัวแบกตัวหนึ่งแล้วก็เด็ก4อีกทีมหนึ่งก็ตัวแบกตัวหนึ่งก็เด็ก4เท่านั้นนะครับ อย่าหาทำนะ ก็คือแบบตัวแบก2แล้วแบบเด็ก3อย่าหาทำคุณจะขาดทุนเยอะมากนะครับ ถ้าคุณยังทำไม่ได้ให้คุณไปฟาร์มด่านธรรมดาก่อน เพื่อหาของหาทรัพยากรมาอัพตัวละคร เพื่อทำให้ตัวละครของคุณมันฟาร์มในด่านฝันร้ายได้นะครับ ก็จะแนะนำเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้มากๆนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ